10 ความย้อนแย้งในชีวิตต้นเหตุที่ทำให้เราไม่มีความสุข ชีวิตเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ แต่บ่อยครั้งที่มันมาพร้อมกับความสลับซับซ้อน และบางสิ่งที่เราเรียกว่า ความย้อนแย้ง สิ่งเหล่านี้คือสถานการณ์หรือความเชื่อที่ขัดแย้งกันเอง ดูเหมือนจะนำพาเราไปสู่จุดหมายหนึ่ง แต่กลับพาเราออกห่างจากสิ่งที่เราปรารถนาอย่างแท้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความสุข เรามักจะวิ่งไล่ตามสิ่งที่เราคิดว่าจะทำให้มีความสุข แต่กลับพบว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนของความไม่พอใจ ความเครียด และความทุกข์ การเข้าใจและยอมรับความย้อนแย้งเหล่านี้ ไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ต่อโชคชะตา แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากกับดักทางความคิด และพฤติกรรมที่บั่นทอนความสุขของเรา การตระหนักรู้ถึงความย้อนแย้งเหล่านี้ คือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลง และการค้นพบเส้นทางที่แท้จริงสู่ชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุขสงบ บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจ 10 ความย้อนแย้งหลักในชีวิต ที่อาจเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราไม่มีความสุข พร้อมทั้งชี้ให้เห็นถึงวิธีที่เราสามารถพลิกผันความย้อนแย้งเหล่านี้ ให้กลายเป็นโอกาสในการเติบโต และค้นพบความสุขที่ยั่งยืน ทำไมความย้อนแย้งจึงบั่นทอนความสุข ความย้อนแย้งทำให้เราไม่มีความสุขเพราะ สร้างความสับสน เมื่อเราเชื่อในสิ่งหนึ่ง แต่กลับพบว่าการกระทำที่สอดคล้องกับความเชื่อนั้น ไม่นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่คาดหวัง เราจะรู้สึกสับสนและไม่เข้าใจชีวิต นำไปสู่ความผิดหวัง การคาดหวังสิ่งหนึ่งจากพฤติกรรมที่ขัดแย้งกันเอง มักจะจบลงด้วยความผิดหวัง เพิ่มความเครียด การพยายามแก้ปัญหาหรือบรรลุเป้าหมายด้วยวิธีที่ขัดแย้งกัน สร้างความตึงเครียดให้กับจิตใจ บดบังความจริง ความย้อนแย้งอาจทำให้เรามองไม่เห็นรากเหง้าของปัญหาที่แท้จริง และทำให้เราติดอยู่ในวงจรของความทุกข์ 10 ความย้อนแย้งในชีวิตที่ทำให้เราไม่มีความสุข นี่คือ 10 ความย้อนแย้งที่พบบ่อยในชีวิต ซึ่งมักเป็นอุปสรรคต่อการค้นพบความสุข 1. ยิ่งพยายามควบคุมทุกสิ่ง ยิ่งสูญเสียการควบคุม เรามักจะรู้สึกปลอดภัยเมื่อได้ควบคุมทุกอย่างในชีวิต ตั้งแต่ตารางงานไปจนถึงความคิดเห็นของผู้อื่น แต่ความจริงคือ ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และการพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจของเรา มีแต่จะนำมาซึ่งความเครียด ความวิตกกังวล และความผิดหวัง เพราะเราไม่สามารถควบคุมได้ทั้งหมด วิธีพลิกผัน จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง ยอมรับว่ามีบางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และหันมาโฟกัสกับการควบคุมสิ่งเดียวที่เราทำได้จริง นั่นคือการตอบสนองของเราต่อสถานการณ์เหล่านั้น 2. ยิ่งกลัวความล้มเหลว ยิ่งไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย ความกลัวที่จะทำผิดพลาด หรือกลัวที่จะไม่ประสบความสำเร็จ มักจะรุนแรงกว่าความปรารถนาที่จะก้าวไปข้างหน้าทำให้เราผัดวันประกันพรุ่ง หรือไม่กล้าเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ เลยแม้แต่น้อย ความกลัวความล้มเหลวนั้น กลับกลายเป็นความล้มเหลวที่แท้จริง เพราะเราไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เติบโต และไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ วิธีพลิกผัน จงเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว ให้มองเป็นบทเรียน และเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของเส้นทางสู่ความสำเร็จ ทุกครั้งที่ล้มคือโอกาสในการเรียนรู้ที่จะลุกขึ้นใหม่ ให้แข็งแกร่งกว่าเดิม 3. ยิ่งต้องการการยอมรับจากผู้อื่น ยิ่งสูญเสียความเป็นตัวเอง เรามักจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ผู้อื่นชื่นชอบ ยอมรับ หรือเห็นคุณค่าในตัวเรา เพื่อให้รู้สึกดีกับตัวเอง แต่การทำเช่นนั้นบ่อยครั้งทำให้เราต้องปรับเปลี่ยนตัวตน ความคิด หรือแม้กระทั่งคุณค่าของเราเอง จนท้ายที่สุด เราก็ไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเราคือใคร และรู้สึกว่างเปล่า วิธีพลิกผัน จงค้นหาคุณค่าในตัวเองจากภายใน เรียนรู้ที่จะรักและยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นอย่างไม่มีเงื่อนไข เมื่อคุณรู้สึกมั่นคงจากภายใน คุณจะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการยอมรับจากภายนอกอีกต่อไป 4. ยิ่งยึดติดกับอดีต ยิ่งมองไม่เห็นปัจจุบันและอนาคต ความเสียใจในอดีต ความโกรธแค้น หรือความทรงจำที่เจ็บปวด มักจะรบกวนจิตใจของเราทำให้เราจมปลักอยู่กับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว และไม่สามารถเพลิดเพลินกับสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือวางแผนสำหรับอนาคตที่สดใสได้เลย วิธีพลิกผัน จงฝึกการอยู่กับปัจจุบันขณะ เรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ปล่อยวางอดีต แล้วหันมาจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และสร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่าตั้งแต่วันนี้
5. ยิ่งพยายามเป็นคนดีในสายตาคนอื่น ยิ่งเหน็ดเหนื่อยและไม่เป็นสุข เราอาจพยายามทำทุกอย่างให้ถูกใจคนรอบข้าง ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง เพื่อให้เป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับ แต่การใช้ชีวิตอยู่เพื่อความคาดหวังของผู้อื่นนั้นน่าเหน็ดเหนื่อย และทำให้เราสูญเสียพลังงานและความสุขไปในที่สุด วิธีพลิกผัน จงตั้งขอบเขต set boundaries เรียนรู้ที่จะพูดไม่ในสิ่งที่ขัดกับคุณค่าหรือความต้องการของคุณ และเลือกที่จะใช้ชีวิตตามสิ่งที่ถูกต้องและสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณ 6. ยิ่งต้องการความสมบูรณ์แบบ ยิ่งไม่สามารถเริ่มต้นได้จริง การตั้งมาตรฐานที่สูงเกินไป หรือต้องการให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบในครั้งแรก มักจะทำให้เรากลัวที่จะเริ่มต้น หรือรู้สึกท้อแท้เมื่อพบกับความผิดพลาดเล็กน้อย ความต้องการความสมบูรณ์แบบนี้เองที่ขัดขวางไม่ให้เราได้ลงมือทำอะไรเลย วิธีพลิกผัน จงยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ Embrace imperfection เข้าใจว่าความก้าวหน้าสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ และอนุญาตให้ตัวเองได้ทำผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน 7. ยิ่งบ่นและมองหาข้อเสีย ยิ่งดึงดูดสิ่งลบเข้ามาในชีวิต คำพูดและความคิดที่เราเปล่งออกมาเป็นพลังงาน เมื่อเรามัวแต่บ่น โทษ หรือมองหาข้อเสียในทุกสิ่งรอบตัว เรากำลังส่งคลื่นพลังงานเชิงลบออกไป ซึ่งตามกฎแห่งแรงดึงดูดก็จะดึงดูดสถานการณ์และผู้คนที่คล้ายกันเข้ามาในชีวิต วิธีพลิกผัน จงฝึกการสำนึกรู้คุณ gratitude หันมาโฟกัสกับสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแค่ไหน การเปลี่ยนมุมมองนี้จะช่วยเปลี่ยนคลื่นพลังงานของคุณให้เป็นบวก 8. ยิ่งเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ยิ่งไม่พอใจในสิ่งที่มี ในยุคโซเชียลมีเดีย เรามักจะเห็นภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบของผู้อื่น และอดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับพวกเขา การเปรียบเทียบนี้ทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามี และนำไปสู่ความรู้สึกไม่พอใจ อิจฉา และทุกข์ใจ วิธีพลิกผัน จงโฟกัสที่การเดินทางของตัวเอง Focus on your own journey ตระหนักว่าชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และสิ่งที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ชื่นชมความสำเร็จของผู้อื่น แต่จงเฉลิมฉลองความสำเร็จของตัวเอง 9. ยิ่งพยายามหนีความทุกข์ ยิ่งทุกข์มากขึ้น เมื่อรู้สึกไม่สบายใจ เรามักจะหาวิธีหลีกหนีความทุกข์ เช่น การเสพติดบางสิ่งบางอย่าง การหลับตาไม่รับรู้ หรือการแกล้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่การหนีไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป เลยมักจะทำให้ความทุกข์สะสมและรุนแรงขึ้นในภายหลัง วิธีพลิกผัน จงเผชิญหน้ากับความทุกข์อย่างมีสติ Confront suffering mindfully ยอมรับว่าความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกถึงมัน ประมวลผลมัน และเรียนรู้ที่จะเติบโตจากประสบการณ์เหล่านั้น 10. ยิ่งต้องการความสุขมากเท่าไหร่ ยิ่งห่างไกลจากความสุขที่แท้จริง ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ปลายทางของการวิ่งไล่ไขว่คว้าสิ่งต่างๆ แต่เป็นสภาวะที่อยู่ภายใน การยึดติดกับความคิดว่า ฉันจะมีความสุขเมื่อ ได้เงินเพิ่ม ได้งานที่ดี มีคนรักทำให้เราติดอยู่ในวงวนของการแสวงหาที่ไม่มีวันสิ้นสุด และไม่สามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้ วิธีพลิกผัน จงค้นพบความสุขในปัจจุบัน Find joy in the present ตระหนักว่าความสุขคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ฝึกการชื่นชมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต และบ่มเพาะความสงบและความพึงพอใจจากภายใน บทสรุป ก้าวข้ามความย้อนแย้ง สู่ชีวิตที่เปี่ยมสุข ความย้อนแย้งเหล่านี้เป็นกับดักทางคิดและพฤติกรรมที่เราทุกคนอาจเคยติดอยู่ การตระหนักรู้ถึงมันคือแสงสว่างแรกที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้ การเข้าใจว่ายิ่งเราพยายามควบคุมมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสูญเสียการควบคุม ยิ่งกลัวความล้มเหลว ก็ยิ่งไม่กล้าทำอะไร ยิ่งต้องการการยอมรับจากผู้อื่น ก็ยิ่งสูญเสียตัวเอง ทั้งหมดนี้คือบทเรียนสำคัญที่ชีวิตพยายามสอนเรา จงกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความย้อนแย้งเหล่านี้ในชีวิตของคุณ จงกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมองและวิธีการตอบสนอง เพราะเมื่อคุณสามารถก้าวข้ามความย้อนแย้งเหล่านี้ได้ คุณจะพบว่าประตูสู่ชีวิตที่เปี่ยมด้วยความสุข ความสงบ และการเติมเต็มกำลังรอคุณอยู่เสมอ คุณพร้อมที่จะก้าวข้ามความย้อนแย้งเหล่านี้ และค้นพบความสุขที่แท้จริงในชีวิตแล้วหรือยัง